Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
ปาดโถ
โอ้ยอธิษฐานอธิษฐาน
อธิษฐานอธิษฐาน
ขอให้อะไรขอให้เอมิน ขอให้เอมินอะไร
ขอให้อะไร
กินขอ
โอ้ยกินข้าวบ่
อืม
ข้าว
ขอให้เอมินอะไร กินเยอะๆดิ
มันเป็นเด็กดี
สวยสวย
เป็นเด็กดี
อืม
สวยๆอะไรอีกอะไรอีกอะไรอีกเอมินเป็นอะไรดีโอ้ย
เอาเป่าเลย
เป่าเลยลูกเป่า
เอาอยากเป่าแล้วเอาเป่าเป่า
หนึ่งสองสาม
Happy birthday to you
ขอบคุณค่ะด้วยขอบคุณค่ะทุกคนขอบคุณนะคะ
เอาของค่ะ ของค่ะ เออเอาให้ลูกเป่าเป่าหิวเค้กแล้วเป่าเลยเป่าเลย
เอาเป่าลูกเป่า
เอาเป่าเป่าทีนี้เป่าได้แล้ว
เอามาเนี่ย
อุ้ยอุ้ยน้ำลาย
เอา
เอาแห้ง
เมีย
เอา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้
เอา
เอา
น้ำลายไหลกว่าล่ม
อู้
เออ
อยู่ได้เด่นเอา
หู
เอาเอาเอา
เป่าอีกเป่าอีก
เอาไอ้ดับ เอา
เอาคือจิกแจก
โอ
เอา
้
ว้า
เย้โอ้ได้กินแล้วได้กินแล้ว
โอ้รอบ